มาดูสถานการณ์ชายแดนไทยและกัมพูชานะคะกัมพูชามีการเคลื่อนพลอย่างต่อเนื่องล่าสุดเราได้เห็นความเคลื่อนไหวของทหาร BHQ นะคะซึ่งได้มีการเคลื่อนพลโดยนั่งรถจำนวนมากเลยค่ะเคลื่อนย้ายไปที่แนวหน้าค่ะกัมพูชาเติมทับขน BHQ เข้าแนว<อ>รบ,รบที่ปราสาทตาควานย,วน,ยนี่คือคลิป,ป,นลปหนึ่งที่มีการเผยแพร่ออกมาเท่านั้นยังไม่หมดนะคะวันที่21เมื่อวานนี้ ส่องขมรค่ะเพจของไทยได้มีการนำคลิปทหารขมรที่เขาลงคลิปไว้แคปชั่นบอกว่ามาทำอะไรที่นี่จะเห็นได้ว่าเป็นทหาร BHQ อยู่หลายนายเหมือนยืนรออะไรสักอย่างน่าจะเป็นการขนพลทั้งหมดนะคะที่จะไปที่แนวหน้าและอีกหนึ่งคลิปลงไว้วันที่19เดือน11ปี68ฐทหารขมรค่ะลงคลิปสั้นๆบอกว่าเพื่อภารกิจ อันนี้ไม่ใช่ B H Q นะคะเพราะว่าเสื้อผ้าจะต่างแต่เห็นว่าทั้งหมดก็คือเคลื่อนย้ายจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเราต้องบอกว่าเห็นว่าทางฝั่งของกัมพูชาเนี่ยมีการเคลื่อนทหารมาหลายจุดนะคะส่วนหนึ่งก็มีการเดรินลาดตระเวนแล้วเดินลาดตระเวนมาเจอกับทหารไทยแล้วมาถามทหารไทยว่าใครตัดน้ําตรงนั้นนะ่ะแล้วเท่าดูเนี่ยอ่างเก็บน้ําเป็นของฝั่งไทยเรานะ แต่เขามาถามว่าน้ำน่ะไทยเป็นคนตัดใช่หรือเปล่าซึ่งภาพอันนี้นะเป็นคลิปที่ออกมาจากชุมชนชาวสุรินนะคะชุมชนคนสุรินเนี่ยมีการเปิดเผยคลิปนี้ออกมาเป็นจังหวะที่ทหารไทยบอกให้ทหารมขมรถอยไปแต่ทหารขมรบอก <ไป S 3> ถอยอยังไงอ่ะมีคนตัดน้ําอ่ะไม่ก็คืออยากให้ถอยกลับไปตรงเดิมก่อนอย่าอย่าพึ่งออกมา ມັນອ້ອຍນຸແທ້ອ້ອຍຕຸນນູບາດແດນມັນເດນືນະເດກບາງນູປີມຸນອໍປີມຸນຢືງຄອບໃນເດກກ લાઈ ຢຽມຕັກນັ້ນອັນນີ້ຢືງເດກຢຽມຕາມເວກຈາວກັດທິໂອວ່າໂອເຄທີ່ຢືງຢေးເຄີຢေးຄືລູດຄືລູດກໍວ່າຄືລູດລູດໂອຍລູດຕິໂອລູດກັບຕິໂອຕັກຊ່ວຍເມ й ຊັ້ນອໍກັດເທີ กะทิยูกะิยูตึกเรอนี่อยูตึกนี่นะทีกะทิจอหอยอารากะตังเขาว่ามีคนมาตักเอ่อเรื่องนั้นค่อยไปคุยกันข้างบนให้เจ้านายเขาคุยกันแต่เรื่องนี่เรื่องออกมานี่มีการเอาเนี่ยมาใช่เรอเลาเลยนะหรือกัดบอกน้ำออลีเนี่ยอ๋อแล้วกตัดท่อมันท่อตรงนี้มันเป็นพื้นที่ของฝั่งไทยไงอันนี้กัดกัดเขตท่าน กันเมืองอะไรจักยมท้เพรคลิปนี้เนี่ยเป็นการเถียงกันระหว่างทหารไทยกับทหารกัมพูชาคือทหารกัมพูชาเนี่ยลาาตะเวนแต่ว่าเลยเขตแดนที่กําหนดเอาไว้ทหารไทยก็เลยสกัดทหารเขมรบอกว่าเอาสกัดทาไมอ่ะจะมาดูว่าใครตัดท่อน้ําซึ่งท่อน้ําอันนี้เป็นท่อน้ําลักษณะคล้ายๆกับการลักน้ำอค่ะจะอ่างเก็บน้ําพี่ปุ้ยทหารไทยบอกก็อ่างเก็บน้ํมันอยู่ฝั่งไทยอ่ะใครเข้ามาขโมยอ่ะ กัมพูชาก็าบอกว่าก็ทําไมเมื่อก่อนเข้ามาได้อะถ้าเป็นดินแดนของไทยจริงๆทําไมเมื่อก่อนฉันเข้ามาได้ทหารไทยบอกว่าก็เมื่อก่อนอะชอบเข้าบุกลุกเข้ามาไงตอนนี้ไปก่อนเลยเรื่องท่อน้ําเดี๋ยวไปคุยกันให้หน่วยเหนือเขาคุยกันกัมพูชาก็เลยเหมือนกับลักษณะเหมือนจะเข้าใจเหมือนจะเข้าใจแต่ก็ยังเข้ามาเถียงอย่างต่อเนื่องคุณผู้ชมคลิปนี้เนี่ย คือเท่าที่ดูเนี่ยมันเป็นลักษณะของหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าท่าน้ำอ่ะเป็นของพี่จริงๆแล้วจะมาถามทําไมว่าใครตัดน้ําเออ,เอ,อแปลกเหมือนกันก็คือมันอยู่ในพื้นที่ของประเทศไทยด้วย<ช>นะคะ,ะจำได้ไหมช่วงมีการประทะก,กันแรกๆห้าวันตอนนั้นก็มีข่าวเรื่องของสายลับปรากฏว่าตอนนี้มันกลับมาอีกแล้วมีการพูดถึงว่าเอ๊มีสายลับ แบบป,นป,นปูนปูนเป็นเปียอยู่แถวแถวปราสาทพระวิหารแต่ว่าถ้าเป็นทางฝั่งของไทยอยู่ตรงเขตป่าสงวนเขาก็มีการบอกพูดถึงชื่อถึงหน้าตาด้วยแล้วทีมข่าวของเราเนี่ยค่ะน้องอ้อก,ก็เลยเอารูปภาพคนนี้ไปให้กับคุณลุงดำรงเมื่อสักครู่ดูว่าอพอจะจําได้ไหมเพราะคุณลุงก็อยู่ในพื้นที่นี้มานานปรากฏว่าคุณลุงดำรงเนี่ยแหละค่ะอดีตฐานปร,ราบนบุญเขาพระวิหารบอกว่าประเด็นสายลับเนี่ยอันเนี้ย จำหน้าได้นะแต่จำชื่อไม่ค่อยได้แล้วแกก็บอกด้วยนะคะว่าเรื่องสายลับม,ม,ม,มีมานานแล้วตั้งแต่ปี2554กลุ่มสายลับมันจะทำเป็นขบวนการจะมีการแบ่งหน้าที่กันขั้นตอนคือการแฝงมาเป็นแบบชาวไร่ชาวนารับจ้างทั่วไปหลังจากนั้นทำอะไรสรํารวจจุดแล้วก็ปักหมุดเพื่อส่งข้อมูลไปให้กับทางฝั่งกัมพูชาซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณลุงบอ,บอกว่าไม่น่ากลัวหรอก แต่ว่าสิ่งที่เราต้องเฝ้าระวังก็คือว่าถ้าเห็นคนแปลกหน้าก็ต้องมีการแจ้งเตือนกันสําหรับเรื่องของสายลับที่ว่านี้ค่ะเอ,อซึ่งนอกจากนี้เนี่ยนะคะปรากฏว่าพอบอกว่าออคุณลุงก็ไม่แน่ใจแต่เห็นบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยถ้าเราไปดูที่เขามีการถ่ายภาพนะเอาภาพขึ้นมาก็ได้ค่ะภาพของคนคนนี้ที่เขาบอกว่ารู้จักไหมในเื่นถ่ายเซลฟี่ใช่ไหม ใช่ใช่ที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยอ่ะเออเราก็เลยตามหาจนกระทั่งไปเจอว่าอ๋อมีจริงๆด้วยสายลับคือภัยจิตรัตนานี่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 ชายต้องสงสัยก็คุณพี่แต่งตัวแบบนี้หลายคนก็ไปจับตาไงยิ่งช่วงนี้สถานการณ์ชายแดนดูเหมือนว่ามันมีความตึงเครียดหลายคนก็อยากจะรู้ว่านอกจากโดนสอดแนมแล้วเอาสายลับส่งเข้ามาในประเทศไทยหรือเปล่าเห็นบอกว่าตามไปจนเจอนะพี่อ้อภัยจิตพานนท์ของเราเจอตัวผู้ชายคนนี้ ที่ใส่เสื้อแล้วก็ใส่หมวกคุมผมแบบนี้แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมาตามไปจนเจอลุงบอกคนไทยจ้าฉ<อ>ันคนไทยไหนพูดไทยได้ไหมพูดไทยได้ลุงคนนี้ชื่อว่าลุงภัยจิตรัตนาลุงบอกว่าไม่ใช่เขเมรเป็นชาวบ้านอยู่ที่ภูมิสรอถามว่าลุง,งยืนยันหน่อยได้ไหมว่าเป็นคนไทยหรือเปล่าลุงบอกว่ายังไงฟังเสียงค่ะออคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต คนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมบ่ร้อยหรอกห้าอยเลยเนี่ยเกินร้อยเออเกินร้อยเออเนี่ย่ะพมขี่รถมาเนี่ยอือใช่เราวนะเออใช่แหละขี่รถแล้ววันนั้นไปไหนกับมาที่กดยางกลับมาจากกิีดยางเออไปกิีดตรงไหนมาจ๊ะอืมกับรถท่องตะเ่านั่นครับโอ้จังไสไม่เคยเห็นหน้ามั้ง เอานังสือผมกับโเป็นให้ผมไปถ่ายรูปจังไรโทรศัพท์กับโเป็นอีกเอ้ผมไปถ่ายยังไงโทรศัพท์ไม่มีไม่มีเลยอืมดังเต็มไม่มียอย่างไหนมีแต่แน่ทุ่งพายกับมีดไปซื้อเอ้าโอ้ยไฟสิมีเนาะถ้ามีสิมันอยู่ทุกอีกสิหรอกรู้จักใครสั่งโน้นไหมไม่มีไม่มีนะครับอืมจ้ากิไปอย่างไหนพี่น้องกับบมียังกับบมีดัง น่าจะคนไทยนะใส่เสื้อกองทัพบกด้วยก็ภาพที่ปรากฏผ่านสื่อทําให้ลุงคนนี้โดนสงสัยว่าใช่หรือเปล่ามาสอดแนมหรือเปล่าลุงบอกไม่ใช่ไม่ใช่สายลับกัมพูชาจะเข้าไปดูสวนยางผมเนี่ยเมีสวนยางเป็นสิไร่นะซึ่งอยู่บริเวณช่องตาเท่าแล้วลุงบอกว่าคนไทยถ้าจะให้พูดนะว่าเป็นคนไทยร้อหรือเปล่าเกินร้อยห้า้อย ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเห็นบอกว่าหลังจากถูกสงสัยชาวบ้านโดยผู้ใหญ่บ้านก็เรียกเข้าไปคุยกับเจ้าหน้าที่ทหารรวมถึงหน่วยงานปกครองท้องถิ่นนะคะยืนยันตัวตอนเรียบร้อยสรุปคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะค่ะดีนะไม่ให้ร้องเพลงชาติด้วยนะคะมาดูฝั่งของกัมพูชากันหน่อยนะคะเขาบอกว่าเนี่ยมันมีโรงเรียนลูกผู้ชายแห่งหนึ่งเขาเตรียมพร้อมที่จะไปโรงเรียนลูกผู้ชายที่ว่าปกติแล้วเอะโรงเรียนอะไรโรงเรียนลูกผู้ชายอดูภาพเลยแล้วกันว่ามันหมายถึงอะไรค่ะ อือดับโอ้ดมู้ดิคือมคอยห้มรรบบรบบอรอบบไม่้เห็นมอเบี้ยอาับโอ้บคโหเดี๋ยวก่อนนะก่อนที่จะไปโรงเรียนลูกผู้ชาย ดูแถวิยาวมากเลยยาวนะสุดลูกหูลูกตานะ่ะพี่ปุ้ยคุณผู้ชมแสดงว่าเยอะมากเลยะนะคะคือทหารขมรนะคะเขามีการโพสต์ไว้บอกว่าเนี่ยกำลังจะไปโรงเรียนลูกผู้ชายเราพร้อมแล้วพร้อมพลีชีพเพื่อชาติสละเลือดเพื่อชาติส่วนทาตก็คือกระดูกจะมอบให้แม่คือมันหมายถึงสัญญาณอะไรอะ่ะเตรียมพร้อมรบขนาดนี้แม้ว่าตายก็ยอมค่ะ ตายแล้วพร้อมร้อยเปอร์เซนต์เลยเห็นบอกว่าคือนอกเหนือจากภาพที่เห็นเดินกันเป็นแถวแถวแบบนี้นะคะคก็มีส่วนของกำลังทหารของกัมพูชาที่ไปประจําการเห็นบอกว่าไปถ่ายคลิปแล้วก็เซลฟี่บอกพร้อมปกป้องแล้วขออย่างเดียวขอกำลังใจจากคนกัมพูชาหน่อยพวกเราทหารเนี่ยพร้อมตลอดพร้อม24ชั่วโมงพร้อมเต็ม100%มีคลิปที่เขาถ่ายบอกขอกำลังใจจากชาวกัมพูชาค่ะ បងប្អូនឡើรียมរួចហើយបងប្អូន100 100%លោកដរ100%នេះចាប់ថ្ងៃទៅត្រៀមរហូតហើយមិនយន្តហောင်းហောင်းពី24មោលើ24មោរងចាំតែបាត់បញ្ជារងចាំបាត់បញ្ជាឆ្្នាក់លើឥឡូវពួកខ្ញុំបានត្រៀមរៀបចំឲ្យអស់ហើយបាទបាយបាយបងប្អូនយើងសុខស្បាយដល់គ្នាណាយើងនៅកម្មមត់ពូមុកការពារជីវិតមេពូមដើម្បីប្រជាជនដើម្បីប្រជារាស្ដ្របាទបាទហើយយើងកំពុងកម្លាំងចិត្តអ្នកមួយពីបងប្អូនបាទអរគុណ អាយពួកខ្ញុំមកលេខ្សៃទៅនៅទល់មុខគ្នាមកខាងនេះទៅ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  ตัวโหดตัวแรงแกวง RPG เหมือนไม้คาทาเลยอะถือแบบนี้เลยคุณผู้ชมคือเขาบอกว่าเขาเตรียมพร้อมรอคำสั่งจากเบื้องบนแล้วก็ขอกำลังใจจากพี่ๆน้องๆชาวกัมพูชาหน่อยเพราะเขาต้องการที่จะปกป้องมาตุภูมินี่คือแนวหน้านะ<ฮ>อยู่แนวหน้าเลยบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาเห็นบอกว่าไม่ได้มีแค่นี้อีกคลิปหนึ่งที่เห็นบอกว่าวางกาลังเรียบร้อยถ่ายคลิปเพื่อจะบอกว่านี่ไงผมผมพร้อมอยู่แล้วตามแนวป่าตรงเนี้ยนี่ค่ะ เตรียมคือทุกคนต้องพร้อมตลอดเวลาก็แสดงให้เห็นถึงความพร้อมมากในรอบนี้ว่าหากมีการประทะกันเกิดข um, ึ้นทหารกัมพูชาเคลื่อนพลประจำการตามจุดต่างๆบริเวณชายแดนนะคะค่ะคุณผู้ชมอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีกันบ้างนะคะจังหวัดอุบลราชธานีถ้าจำกันได้ก็จะมี จุดยุทธศาสตร์อยู่หลายจุดด้วยกันหนึ่งในนั้นก็คือช่องอานไม้อย่างที่ว่านะคะซึ่งตรงนี้ยังคงเป็นพื้นที่ควบคุมระหว่างไทยและกัมพูชายอยู่